ในสมัยก่อนขุนโจรที่มีชื่อเสียงเรียงนามดังกระชอนต้องมีชื่อของเสือเรืองรวมอยู่ในกลุ่มของขุนโจรชื่อดังพวกนั้นด้วยไม่มีใครที่อยู่ในพื้นที่เขตภาคเหนือตอนล่างจะไม่รู้จักเพราะได้ผันตัวเองจากนักเลงประจำหมู่บ้านกลายเป็นโจรปล้นฆ่าตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแต่ทุกครั้งที่ออกปล้นออกฆ่าก็มักจะไปปล้นเอาแต่บ้านของคนรวยไม่เคยไปเบียดเบียนปล้นฆ่าชาวบ้านที่เป็นคนยากคนจนแม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นโจรชั่วแต่ก็ยังมีคุณธรรมอยู่ในตัวเองเสือเรืองจะถือคติแบบนั้นเรื่อยมาจนเมื่ออายุมากขึ้นถึงได้วางมือจากการถืออาวุธปืนนำทรัพย์สินเงินทองที่ปล้นมาได้ออกเที่ยวเตร่ไปตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศทั้งดื่มกินเล่นเที่ยวสารพัดตามประสาชายโสดที่แม้จะมีอายุล่วงเข้าวัยกลางคนไปแล้วช่วงสมัยที่เป็นขุนโจรชื่อดังเสือเรืองไม่เคยโดนตำรวจจับแม้แต่ครั้งเดียวแม้จะเคยถูกตามล่าและถูกล้อมเอาไว้หลายครั้งหลายหนแต่เสือเรืองก็สามารถเอาตัวรอดหนีตำรวจไปได้ทุกครั้งด้วยความที่เป็นคนมีไหวพริบปฏิภาณเฉลียวฉลาดอีกทั้งวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมามากมายทั้งจากปู่และพ่อของตนเองที่ล้วนแต่เป็นอดีตนักเลงอาคมด้วยกันทั้งสิ้นแม้แต่ช่วงสมัยที่เป็นวัยรุ่นหนุ่มกระทงเป็นนักเลงเที่ยวเตร่ไปตามหมู่บ้านต่างๆเจอทั้งคมมีดคมกระสุนจากนักเลงต่างถิ่นมาแล้วมากมายแต่ของพวกนั้นก็ไม่เคยระคายผิวหนังของเสือเรืองเลยแม้แต่ครั้งเดียวหลังจากที่วางปืนจากการเป็นเสือปล้นฆ่าออกเที่ยวเตร่ไปเรื่อยเปื่อยชื่อของเสือเรืองก็เริ่มเลือนลางหายไปจากในวงการอาชญากรรมและตำรวจไม่มีใครรู้ว่าเสือเรืองหายตัวไปไหนนานร่วมปีถึงได้มีข่าวว่าเสือเรืองถูกตำรวจวิสามัญตายที่ฝั่งชายแดนไทยเขมรคดีทุกอย่างที่เสือเรืองเคยก่อเอาไว้ก็ถูกปิดสะสางไปตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาซึ่งอันที่จริงแล้วผู้ที่ถูกตำรวจวิสามัญจนตายนั่นเป็นลูกน้องคนสนิทของเสือเรืองที่แม้จะได้รับคำสั่งจากเสือเรืองให้แยกก๊กแยกเหล่าให้ต่างคนก็ต่างไปทำมาหากินในด้านสุจริตห้ามกลับไปเป็นโจรอีกด้วยคำสาบานที่ให้กันไว้หากใครผิดคำสาบานก็ขอให้ตายโหงตายไม่ดีอย่างที่สาบานกันซึ่งลักษณะท่าทางของลูกน้องคนสนิทของเสือเรืองนั่นก็ไม่ต่างอะไรกันกับเสือเรืองก็เลยทำให้ตำรวจคิดว่ามันก็คือเสือเรืองนั่นเองเพราะไม่เคยประจันหน้ากันจ่าๆสักทีว่าเสือเรืองตัวจริงนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรหลังจากที่ลูกน้องคนสนิทถูกวิสามัญฆาตกรรมตายไปเสือเรืองได้ข่าวก็เริ่มคิดได้ว่าตัวเองนั้นมีชีวิตอยู่ไปวันๆคงจะหาประโยชน์ที่ดีมากกว่านี้ไม่ได้อีกทั้งสัมมาอาชีพก็ไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไรเพราะไม่มีความถนัดในด้านใดด้านหนึ่งแม้แต่อย่างเดียวจะย้อนกลับไปที่บ้านเกิดของตนเองก็มีหวังว่าต้องมีคนจำได้แน่ชื่อของเสือเรืองอาจจะดังกระฉ่อนขึ้นมาอีกครั้งจนอาจจะถูกตำรวจตามไล่ล่าเอาได้อีกเงินทองที่สะสมมาได้จากการปล้นฆ่าก็เริ่มลอยล้อลงไปทุกทีสุดท้ายจึงได้ตัดสินใจ เพราะเคยได้ไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในเขตภาคเหนือจึงจะขอนำเงินและทรัพย์สินที่เหลือไปถวายให้กับวัดและขอบวชอยู่ที่วัดไปจนแก่ตายทรัพย์สินเงินทองพวกนั้นก็ขออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดและบุญกุศลที่ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ว่าจะบวชตลอดชีวิตจะได้ไม่กลับมาจองเวรจองกรรมกันอีกในชาติหน้าหลังจากที่ได้บวชเป็นพระแล้วในวัยกลางคนหลวงพ่อเลืองก็ได้ออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรปฏิบัติกรรมฐานนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจะขอออกประจำวัดก็เฉพาะช่วงที่เข้าพรรษาตามวัดต่างๆที่ผ่านไปเท่านั้นหลังออกพรรษาแล้วก็จะธุดงค์ต่อไปจนหลังจากที่บวชและออกธุดงค์ไปทั่วสารทิศรวมสิบพรรษาท่านก็ได้เข้าไปปักกฎบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่แถวแถวผืนป่าในเขตจังหวัดตากซึ่งสมัยนั้นป่ามีความอุดมสมบูรณ์และสัตว์ป่าหากินอยู่เป็นจำนวนมากรวมทั้งมีความสงบเหมาะกับการเข้าไปนั่งปลีกวิเวกบำเพ็ญเพียรภาวนาและท่านก็เคยผ่านเข้าไปที่ป่าแถบนั้นหลายครั้งหลายหนด้วยความชื่นชอบเข้าไปทุกครั้งก็จะเข้าไปปักกฎอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านของชาวบ้านไม่เคยออกมารับบิณฑบาตจากชาวบ้านเลยแม้แต่ครั้งเดียวดำรงกายสังขารอยู่ได้ด้วยผลหมากหลากไม้ป่าที่หาได้ง่ายได้ในป่าแถบนั้นซึ่งตั้งแต่บวชเป็นพระไม่ว่าหลวงพ่อเลืองท่านจะธุดงค์ไปทางทิศไหนก็ไม่ค่อยจะมีชาวบ้านกล้าใส่บาตรให้กับท่านอยู่แล้วเพราะด้วยใบหน้าของหลวงพ่อเลืองนั้นเหี้ยมเกรียมดุดันตามประสาเสือเก่าที่ไม่เคยเกรงกลัวใครแม้ว่าหลังจากที่ออกบวชแล้วจิตใจของท่านจะเปลี่ยนไปมากแต่มันก็สวนทางกับใบหน้าและท่าทางของท่านอย่างสิ้นเชิงซึ่งตัวท่านเองก็รู้สึกได้แต่ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรของตัวเองได้ไปมากกว่านั้นเมื่อชาวบ้านมีความเกรงกลัวท่านก็ไม่อยากจะไปรบกวนออกธุดงค์เข้าไปยังผืนป่าแถบไหนก็โชคดีทุกครั้งที่สามารถหาของป่ามาฉันดำรงกายสังขารได้ไม่มีอดมีอยากครั้งนั้นท่านเดินดิ่งเข้าไปปักกฎอยู่กลางป่าลึกซึ่งสังเกตดูจากร่องรอยแล้วคงจะไม่เคยมีพรานหรือว่าชาวบ้านเข้าไปถึงเพราะเห็นว่ามีแต่รอยเท้าสัตว์ป่าหากินอยู่ในป่าบริเวณนั้นเต็มไปหมดท่านไม่ได้กลัวสัตว์ป่าพวกนั้นแม้จะเป็นสัตว์ป่าดุร้ายก็ตามแต่จะไม่ชอบเสียงปืนที่พรานมักจะเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าซึ่งเสียงปืนมักจะเป็นการรบกวนการบำเพ็ญเพียรภาวนาซะมากกว่าเมื่อกำหนดจิตลงยังบริเวณที่ดูร่มรื่นและน่าจะไม่มีสัตว์ป่าเข้ามารบกวนท่านก็ได้ปักกฎลงณบริเวณนั้นทุกที่ที่ท่านตั้งใจเข้าไปปักกฎไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเรื่องอาหารเพราะท่านจะหาที่ที่เหมาะสมกับการที่จะสามารถดำรงกายอยู่ในป่าได้อย่างไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเป็นช่วงเวลาหลังเที่ยงหลังจากที่เสร็จกิจธุระท่านก็เริ่มนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาด้วยจิตที่ตั้งมั่นเหมือนทุกครั้งที่เข้าไปยังผืนป่าไม่ยอมปล่อยจิตให้ล่องลอยและเสียเวลาไปอย่างไร้สาระ รอบๆกายในผืนป่าแถบนั้นก็มีแต่เสียงสัตว์ป่าและเสียงใบไม้ไหวเท่านั้นซึ่งไม่ได้เป็นการรบกวนการบำเพ็ญเพียรภาวนาแต่อย่างใดจนจิตของท่านมาคลายออกจากสมาธิเอาก็ช่วงเกือบจะค่ำจึงได้ลุกออกจากอาสนะถือกาน้ำเดินดิ่งไปยังลำธารเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆพร้อมกับเก็บท่อนไม้แห้งติดไม้ติดมือกลับมาด้วยเพื่อมาก่อกองไฟต้มน้ำชาฉันท่านจะใช้เวลาเกี่ยวกับกิจธุระไม่มากนักส่วนใหญ่จะหมดไปกับการนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาและจะจำวัดเพียงแค่ สามสี่ ชั่วโมงเท่านั้นในช่วงเวลาตีหนึ่งถึงตีสี่ตีห้าก็จะตื่นขึ้นมาปฏิบัติกิจของสงฆ์ที่พึงกระทำไม่เคยขาดตกบกพร่องค่ำคืนแรกผ่านไปด้วยความราบรื่นช่วงเช้าหลังจากที่ท่านได้ฉันหมากไม้ที่หาได้ใกล้ๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อไปมารู้สึกตัวและคลายออกจากสมาธิเอาก็ช่วงเกือบเที่ยงเพราะจู่ๆก็ดันมีเสียงปืนดังระเบิดโตมอยู่ใกล้ๆจากการที่ท่านสังเกตตลอดเส้นทางที่เข้ามาไม่น่าจะมีพรานเคยเข้ามาถึงป่าบริเวณนั้นแต่สุดท้ายแล้วก็ดันมีพรานหลงเข้ามาจนได้สิ้นเสียงปืนที่ดังเมื่อครู่จู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของสัตว์ป่าวิ่งตรงมายังกลดของท่านก่อนที่มันจะวิ่งกระโจนมาฟุบนอนอยู่ที่หน้ากลดของท่านด้วยอาการหายใจรวยรินบาดเจ็บอย่างหนักจากกระสุนปืนที่ดังท่านลืมตามองดูก็เห็นว่าสัตว์ป่านั่นมันเป็นแม่กวางตัวเมียวัยกำลังเจริญพันธุ์หลวงพ่อเลืองจึงลุกออกจากกลดเดินออกไปเอามือลูบที่หัวของกวางแม่สาวนั่นเพียงแค่ครู่เดียวบาดแผลของมันก็หายสนิทเหมือนว่ากวางแม่สาวนั่นจะรู้ภาษาและสำนึกบุญคุณมันได้คลอเคลียและเลียที่มือของท่านแล้วก็นอนหมอบอยู่ใกล้ๆกับกลดของท่านไม่ยอมไปไหนเพราะคิดว่าอยู่กับพระธุดงค์คงจะปลอดภัยจากกระสุนปืนของพรานเหี้ยมนั่นผ่านไปอีกครู่หนึ่งก็มีเสียงฝีเท้าวิ่งไล่ตามมาก่อนที่จะปรากฏตัวให้เห็นว่าเป็นร่างของพรานลักษณะท่าทางขึงขังล่ำสันหน้าเหี้ยมดุดันไม่ต่างอะไรกันกับใบหน้าของหลวงพ่อเลืองแต่ด้วยจิตใจที่อยู่ภายในนั้นคงจะไม่เหมือนกันเป็นแน่พรานหน้าเหี้ยมนั่นไม่สนใจว่าจะมีพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ในบริเวณนั้นด้วยยกปืนคู่กายของตนเองหันไปที่ร่างของแม่กวางสาวแล้วก็สับไกดังแชะแชะแชะกระสุนปืนกลับไม่ระเบิดออกจากลำกล้องในขณะที่หลวงพ่อเลืองท่านยังคงนั่งนิ่งเงียบไม่พูดไม่จาอะไรเพราะคงจะรู้ถึงจุดประสงค์ของพรานหน้าเหี้ยมนั่นเมื่อเห็นว่ากระสุนปืนของตนไม่สามารถจะระเบิดออกไปจากลำกล้องได้พรานหน้าเหี้ยมถึงได้รู้ว่าได้มาเจอดีเข้าแล้วจึงได้แกะกระสุนปืนของตนเองออกมาจากลำกล้องกำเอาไว้ในมือท่องบนคาถาอาคมที่ตนเองนั้นมีก่อนที่จะยัดใส่เข้าไปในลำกล้องอีกครั้งแล้วก็หันปลายกระบอกปืนสับไกเสียงดังโป้งแทนที่กระสุนปืนอาคมของพรานหน้าเหี้ยมนั่นจะพุ่งตรงไปที่ร่างของแม่กวางสาวกับพุ่งตรงไปที่ร่างของหลวงพ่อเลืองจนหงายหลังพึงแต่ท่านก็ลุกพรวดขึ้นมานั่งสมาธิตามเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีแม้แต่คำพูดไม่แสดงแม้แต่สีหน้า ว่ามีอาการใดๆทั้งสิ้นเมื่อเห็นว่าเหตุการณ์เป็นแบบนั้นพรานหน้าเหี้ยมก็รู้ได้ทันทีว่าพระรูปนี้คงจะไม่ธรรมดาอย่างที่คิดเอาไว้เสียแล้วหลวงพ่อเลืองเอามือลูบหัวแม่กวางสาวจนเหมือนว่ามันจะรู้ตัวก่อนที่จะลุกพรวดพราดกระโจนหนีไปทางหลังกดพริบตาเดียวใบหน้าของหลวงพ่อเลืองก็เปลี่ยนไปเป็นใบหน้าของเสือจ้องมองพรานหน้าเหี้ยมด้วยดวงตาเขม็งพรานหน้าเหี้ยมนั่นก็คงจะรู้ตัวว่าต้องทำอะไรต่อไปมันโยนปืนคู่กายของตนเองออกไปข้างๆก่อนที่มันจะก้มลงคลานสี่เท้าแล้วก็พุ่งกระโจนเข้าไปหาร่างของหลวงพ่อเลืองที่นั่งนิ่งอยู่ซึ่งบัดนี้ร่างของมันกลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปแล้วพรานหน้าเหี้ยมผู้นี้ไม่รู้จักดีชั่วไม่เว้นแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าผู้ถือศีลภาวนาเมื่อเข้าไปถึงร่างหลวงพ่อเลืองก็ได้เปลี่ยนร่างจากพระกลายเป็นเสือสมิงเช่นเดียวกันแต่ว่าร่างเสือสมิงของหลวงพ่อเลืองนั้นใหญ่โตมากกว่าเสือสมิงพรานหน้าเหี้ยมนั่นถึงสองเท่าเล่นทำเอาเสือสมิงพรานหน้าเหี้ยมถึงกับผงะแต่ก็ยังช้ากว่ากรงเล็บอันใหญ่โตของหลวงพ่อที่ตะปบเข้าไปที่ลำคอของมันก่อนที่จะกระชากเข้ามาใกล้ๆใช้คมเขี้ยวฝังเข้าที่ลำคอของมันซ้ำเข้าไปอีกแม้ว่าคมเขี้ยวของเสือสมิงหลวงพ่อเลืองจะไม่สามารถระคายผิวหนังของเสือสมิงหน้าเหี้ยมนั่นได้แต่จากแรงขย่ำและกระชากสะบัดไปมาก็แทบทำเอาคอของมันแทบหักร่างของมันถูกเหวี่ยงกระเด็นไปประทะกับต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆมีเสียงร้องโอกออกมาด้วยความจุกเสียดยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรร่างเสือสมิงของหลวงพ่อเลืองก็พุ่งกระโจนเข้ามาถึงตัวอีกขย่ำกระชากเข้าที่ลำคอของมันอีกครั้งแล้วก็สะบัดฟาดกับต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆนั่นจนกระดูกกระเดี่ยวของมันแทบจะแหลกเหลวหมดเรี่ยวแรงอ่อนพับไม่ต่างอะไรกันกับกองเนื้อหลังจากที่เสือสมิงหลวงพ่อเลืองท่านได้ละคมเขี้ยวออกจากร่างของมันแล้วเสือสมิงพลานหน้าเหี้ยมก็ทำท่าทางกระเสือกกระสนเตรียมที่จะหนีสุดชีวิตแต่สุดท้ายก็ไปไหนไม่ได้ด้วยเรี่ยวแรงและพละกำลังที่ไม่มีเหลือร่างเสือสมิงของหลวงพ่อเลืองท่านก็กลับมาเป็นร่างของพระอีกครั้งเดินเข้าไปถือเอากาน้ำชาของตนเองหันกลับมาที่ร่างของเสือสมิงพรานหน้าเหี้ยมก่อนจะเทน้ำที่อยู่ในกาซึ่งเย็นแล้วลาดลงไปที่หัวของมันจู่ๆมันก็แหกปากร้องลั่นดิ้นพล่านด้วยความเจ็บปวดทุรนทุรายอยู่แบบนั้นครู่หนึ่งก่อนที่ร่างของมันจะกลับคืนมาเป็นร่างของพรานหน้าเหี้ยมอีกครั้งเมื่อถูกน้ำในกาของหลวงพ่อเลืองเข้าไปก็ดูเหมือนว่ามันจะรู้ตัวว่าวิชาอาคมต่างๆที่มันมีอยู่ในตัวนั้นได้ถูกหลวงพ่อเลืองท่านล้างอาคมออกไปจนหมดสิ้นแล้วต่อไปไม่สามารถที่จะใช้วิชาอาคมอะไรของตนเองที่มีไปทำร้ายหรือว่าสร้างเวรกรรมอะไรกับใครได้อีกเมื่อรู้ตัวว่าสิ้นท่าสุดท้ายแล้วมันก็ก้มลงกราบที่แทบเท้าของหลวงพ่อเลืองไม่ต่างกับคนที่สำนึกได้หลวงพ่อเลืองท่านดูที่ใบหน้าและแววตาของพรานหน้าเหี้ยมนั่นก็ยังรู้ได้ว่าจิตใจของพรานผู้นี้ได้เปลี่ยนไปแล้วท่านจึงเมตตาพูดจาเสวนาถามสารทุกข์สุขดิบความเป็นมาถึงได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ท่านใช้เวลาสนทนาอยู่กับพรานหน้าเหี้ยมจนเกือบจะค่ำถึงได้แยกย้ายกันไปท่านก็ทำภารกิจของท่านต่อไปพรานหน้าเหี้ยมนั่นได้สัญญาเอาไว้ว่าจะกลับตัวกลับใจไม่เข้าป่าล่าสัตว์เหมือนที่ผ่านๆมาอีกและทั้งสองก็ไม่ได้พบเจอกันอีกเลยหลวงพ่อเลืองท่านนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในป่านั่นจนเกือบใกล้พรรษาถึงได้ธุดงค์ออกจากป่าไปหาจำวัดอยู่ใกล้ๆกับผืนป่านั่นเองหลังออกพรรษาปีถัดมาท่านก็ได้ธุดงค์หายเข้าป่าไปอีกครั้งเหมือนที่เคยทำมาเมื่อผ่านไปหลายปีเริ่มชราภาพมากขึ้นท่านจึงต้องอยู่จำวัดตลอดไปหลังจากที่ธุดงค์ไปตามผืนป่าหลายที่สุดท้ายก็ได้ย้อนกลับมาจำวัดอยู่ใกล้ๆกับผืนป่าเดิมที่ท่านชื่นชอบนั่นก็คือวัดที่อยู่ใกล้กับผืนป่าในจังหวัดตากปัจจุบันนั่นเอง